สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เรามาดู เนินดินจอมปลวกตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะ ทำให้เขาเป็นขั้นบันไดครับ เพราะว่า สมัยก่อนเขาเป็นจอมปลวกเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ชันนะครับท่านผู้ชม ก็เอาจอมปลวกออกไปแล้วด้านบนแต่ด้านล่างออกไม่ได้ครับ มันก็เป็นแบบเนินๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมเราก็ ดัดแปลงครับดัดแปลงให้เขาเป็นขั้นบันไดครับท่านผู้ชม ทำขั้นบันไดประมาณสักสามสิบเซนครับ แล้วก็เอา ต้น สับปะรดปลูกเข้าไปครับ เพื่อให้พื้นที่ตรงนี้ให้ได้ได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับ คิดว่าคงจะ ได้ประโยชน์เยอะแล้วครับท่านผู้ชม เพราะว่า สมัยก่อนเราก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นรกแล้วก็ตัดหญ้าลำบากครับเป็นเดินแบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราก็สามารถที่จะเดิน ตัดหญ้าไป ตัดขั้นบันไดก็ตัดง่ายครับ แล้วก็ได้ประโยชน์โดยการเอาสับปะรดลงไปปลูกครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับใช้ที่ดินให้เป็นประโยชน์ครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ